ถ้า member ในบังทันมาจากราชวงศ์ สมเด็จพระราชบิดาเดชะการุณ มหานำจุนศรีปราด รัศมีพิฆาต ราชวรแรปมอนสเตอร์ สมเด็จพระเชษฐา ภราดานทีริน คิมซอกจินศรีโสพล มหาจักรพลสุวิมลโวยวายแฮนซัม สมเด็จพระเจ้าบังทัน เจ้าฟ้ามินยุนกิ สุวรรณสิริภัทรอากัสดี ศรีสุวรรณรัตนา กรมเดชีทามหาบังทันเจ้า สมเด็จพระเจ้ากวางจู สุวรรณธนูเทพาธิราช ศรีปราชจองเจโฮป พรวิสุทธินเรน พระมหาชิคเก้นนูเดิลซุป สมเด็จพระเจ้าปูซาน กรมวิมานมหาเทวิน ปาร์คจีมินสุรศักดิ์ ทรงพระมาสายทุกวัน พระมหาบังทันเจ้า สมเด็จพระราชอนุชา พระมหาวีรศักดิ์ สุภลักษณ์ภัคระดวงแข ลิงแสมคิมแทฮยองเจ้า และสมเด็จพระราชอนุชา พระมหาจรเจเค สิริโฉมสุดเท่ บรมเทวิน สุทินธารา พระมหานมกล้วย